คุยกันต่อนะครับกับเรื่องราววันนี้ครับเราจะมาพูดถึง The Hero นะครับวันนี้ทหารไทยนะฮะทุกเหล่าทัพครับก็ถือว่าเป็น The Hero ในใจของพี่น้องประชาชนนะครับถึงแม้ว่าในก่อนหน้านั้นหลายคนอาจจะรู้สึกไม่เข้าใจบ้างแต่ณวันนี้เนี่ยบทบาทของการให้ความช่วยเหลือเยียวยาในเรื่องของปัญหาผู้ประสบภัยน้ำท่วมไม่ใช่แค่น้ำท่วมเท่านั้นนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ตั้งแต่ภัยพิบัตินะครับเรื่อง ธรณีพิบัติก็คือมาจากเชียงใหม่นะแล้วก็รวมทั้งทางใต้ด้วยนะครับซึ่งผมเชื่อได้ว่าณวันนี้เนี่ยพระเอกของเราในเรื่องนี้ก็คงจะเป็นพี่น้องทหารแล้วครับกับท่านพลโทสุริยฉัตรเผ่าบุญเสริญครับท่านผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
ครับ
ท่านพูดถึงความมุ่งมั่นนะฮะของเจตนารมณ์กองทัพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปกป้องอธิปไตยการปกป้องสถาบันนะครับการปกป้องสถาบันทุกสถาบันรวมทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งถือว่าเป็นสถาบันที่สูงค่ายิ่งนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราเคารพนับถือทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะความเป็นทหารด้วยนะฮะ การได้เข้ารับพระราชทานกระบี่ตั้งแต่ เป็นร้อยตรีรู้สึกประทับใจยังไงฮะตั้งแต่ช่วงนั้น
ครับเพราะว่า ชีวิตของทหารเนี่ยผูกพันกับ สถาบันพระมหากษัตริย์อย่างยิ่งอย่างผมเนี่ย ตั้งแต่เข้าเป็นนักเรียนในร้อยเนี่ย
ครับ
ก็ได้ปฏิญาณต่อ
หน้าประพัด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่แล้วและโดยเฉพาะเวลาเข้าเรียนเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะโรงเรียนเตรียมทหารโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าเนี่ยเราก็ต้องปฏิญาณต่อหน้าพระรูปของ
ครับ
รัชกาลที่5หรือพวกเราเรียกกันว่าเสด็จพ่อปู่ว่า
ครับ อ๋อ
ข้าพระพุทธเจ้าจักรักษามรดกของพระองค์ท่านไว้ด้วยชีวิต
ก็คือยิ่งชีวิตเลยนะฮะ
ครับยิ่งชีวิตเลย
ครับ
เพราะนั้นมรดกของพระองค์ท่านก็คือประเทศไทย ที่เราต้องปกปักรักษาดูแล
ครับครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ก็ตามนะฮะหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังก็ตามเช่นคำว่าราชอาณาจักรไทยนี่คือสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าประเทศไทยนั้นมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขและก็เป็นศูนย์กลาง
ครับ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุกหมู่เหล่ารวมทั้งพี่น้องทหารรู้สึกประทับใจ ก่อความเจริญเติบโตตามเจตนารมณ์ของท่านนะครับณวันนี้เนี่ยช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับความภาคภูมิใจของการเป็นทหารในวันนี้ครับ
จริงๆแล้วนะครับทหารเนี่ยก็เป็น ประชาชนเป็นอาชีพหนึ่งแต่ทหารเนี่ยพอมาเป็นทหารก็ต้องเป็นหน้าที่หรือมีหน้าที่เลยที่จะต้องปกปักรักษาประเทศชาติและจงงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ เป็นหน้าที่ ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะต้องเสียเลือดเนื้อชีวิตก็ตาม
ก็คือ
เราสามารถจะสละได้เลย
เดิมพัน ด้วยชีวิตเลยนะฮะนี่คือความมุ่งมั่นแล้วก็โดยเฉพาะความศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่เราได้เข้าเขาเรียกเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณในการดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาในวันช่วยเล่าบรรยากาศให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
ครับผม ก็คือจริงๆแล้วทหารทุกๆท่านเนี่ยนะมาเข้าเป็นทหารเนี่ยต้องมีการปฏิญาณต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล
อืม
นะครับไม่ว่า วันกองทัพไทย
อืม
นะครับเราจะมี การ
สวนสนามต่างๆ
ขับ
ครับ
สวนสนามของทหารแล้วก็มีการ
ครับ อืม
เขาเรียกว่าปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล
ครับ ครับทุกหมู่เหล่าไม่
ทุกหมู่เราฮะ
ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศ
ครับ
นะครับนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็น นักเรียนในร้อยหรือนักเรียนในสิบ
อืม
หรือมาจากพลเรือนที่มาบรรจุเป็นทหารทุกคนต้องผ่านพิธีการนี้หมด
ครับ การถวายสัตย์ปฏิญาณต่อหน้า ธงชัยเฉลิมพลมันผมมองดูแล้วเป็นความเข้มแข็งนะฮะเหมือนกับเป็นการแสดง ที่แสดงถึงความจงรักภักดีรวมทั้งการปฏิญาณตนความมุ่งมั่นที่จะปกปักอารักษาอธิปไตยในมุมนี้ในตัวท่านเองเนี่ยรู้สึกอย่างไรฮะ
เรารู้สึกมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
อืม
นะครับว่าเราได้ทำหน้าที่ของเรา
ครับ
และต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลถือว่าเป็นธงอันศักดิ์สิทธิ์
อืม
และธงชัยเฉลิมพลเนี่ยเป็นธงพระราชทาน
ครับ
นะครับ
ครับ
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
จะเห็นว่ามีธงชาติและนอกนั้นมีพระกิ่งซึ่งท่านพระราชทานมาแล้วก็มีพระเกศาของพระมหากษัตริย์มาอยู่
ครับ ท่านก็ได้ด้วยนะฮะ
อ๋อเป็นธงประจำหน่วย
อ๋อธงประจำหน่วยครับครับนะฮะก็ท่านนักเรียนในร้อยรุ่นไหนนะครับท่านโทษครับ
ฮะ นักเรียนในร้อยรุ่นที่27นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่16
รุ่น 16นะฮะเตรียมทหาร16ในร้อยรุ่นที่27นะครับก็เผื่อเพื่อนร่วมรุ่นจะดูเราอยู่นะ <laughs> นะครับท่านครับเห็นท่านมีสิ่งดีๆเห็นบอกว่าโครงการหลายโครงการนะครับที่ ทหารเองได้เข้าไปร่วมใช่ไหมฮะนะฮะอย่างเช่นโครงการอะไรครับท่านครับรบกวนครับ
ครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากครับก็คือทาง
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะท่านพูดไปนะครับกล้องครับ
สำนักไตรสิกขาภาวนานะครับที่อำเภอ
ครับ
วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับ
ได้เห็นความสำคัญว่าทหารเนี่ยเป็นเสาหลักของความมั่นคงของประเทศชาติ
ครับ
และเห็นว่าทหารเนี่ยเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศ
อืม
จำนวนมากเสียชีวิตจากการ รักษาความสงบเรียบร้อยใน3จังหวัดชายแดนนะครับและในกรณีอื่นๆอีกจากการฝึกจากการอะไรหลายอย่าง
ครับ ครับ
แล้วก็ จึงจัดโครงการบวชนะครับสืบสานพระศาสนา
ครับ
ที่ประเทศอินเดียเนปาล แล้วก็ได้มีผู้มีจิตศรัทธา
อืม
ให้ทุน กับทหารไปบวชที่ประเทศอินเดียเนปาลจำนวน 60 ที่นะครับโดยให้กองทัพบกเนี่ย50 ท่านและกองทัพเรือเนี่ย50
ครับ
ท่านเพื่อไปบวชแล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม ครับ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถรวมทั้ง ให้กับ ประชาชนและตัวทหารเองนะครับ
อืมครับครับก็โครงการนี้ได้เริ่มต้นไปแล้วนะฮะ
กำลังเริ่มต้นนะจะไปบวชเดือนกุมภาปีหน้าครับ
อ๋อกำลังเริ่มต้นนะครับ นะครับผมก็อนุญาตอ่านสักนิดหนึ่งนะครับเป็นโครงการ
ที่ ครับ
26 ศตวรรษ 2,600 ปีแห่งพระพุทธศาสนาครับเฉลิมพระเกียรติปีมหามงคล 85 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช 80 พรรษาครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ 60 พรรษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารบวชบำเพ็ญบารมีเฉลิมพระเกียรติตามรอยพระศาสดาณต้นพระศรีมหาโพธิ์พุทธคยานจาริกธรรมสังเวณียสถานอินเดียเนปาลในวันที่ 3 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2555 ก็คืออีกไม่กี่วันนี้เองนะฮะก็คือช่วงต้นเดือนกุมภาที่จะถึงนะฮะโครงการนี้ตอนนี้ก็รับยังไงฮะหมายถึงว่าเอานายทหารที่สนใจ
ครับ คือ อาจจะบวชทั้งหมด 99 รูปนะครับแต่ว่าจะให้ทหารเนี่ยทหารบกเนี่ย50 คนทหารเรือเนี่ย10
ครับ อืม ครับ
คน
ครับ
ที่เหลืออีก 39 ก็เป็นประชาชน
อ๋อ
ที่สมัครใจไปบวช
อ๋อครับอันนี้พอจะประชาสัมพันธ์ผ่านทางรายการเราได้ไหมครับว่าใครสนใจอยากจะเข้ามาสมัครร่วมบวชตรงนี้ยังไงฮะเชิญฮะท่านฮะ
ก็เชิญนะครับไปร่วมแสวงบุญหรือเข้าโครงการในครั้งนี้นะครับก็ติดต่อที่สำนักไตรสิกขาภาวนาได้ที่อำเภอวังน้ำเขียว
เชิญนะฮะ อืม
จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับสำนักไตรสิกขาที่อำเภอวังน้ำเขียวซึ่งตอนนี้กำลังมีประเด็นกันอยู่นะฮะที่วังน้ำเขียวนะครับที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับมีเบอร์โทรไหมท่านครับ เดี๋ยวทีมงานช่วยขึ้นเบอร์โทรนะฮะเบอร์อะไรครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับเดี๋ยวโทรมาที่ของผมเลยก็ได้ครับ
กับเบอร์อะไรครับ
081
081ครับ
751
751
2726
2726นะครับก็ท่านใดนะฮะที่ก็เรียกมีจิตศรัทธาอยากจะร่วมบรรพชาในโครงการนี้ครับในวันที่
ครับ
3 ถึงวันที่ 14 ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
14 กุมภาพันธ์ก็วาเลนไทน์พอดีนะฮะ14 กุมภาพันธ์ 2555 สนใจนะครับยกโทรศัพท์มา แสดงความจำนงนะครับ081 751 2726นะครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นเบอร์ให้เราสักนิดหนึ่งท่านครับณวันนี้เนี่ยเราพอจะบอกได้ไหมครับว่าความภาคภูมิใจของการเป็นนายทหารนะครับรวมทั้งน้องๆเยาวชนที่ดูรายการเราอยู่หรือจะเป็นผู้ปกครองนะครับที่อยากจะให้บุตรชายของตัวเองนั้นเนี่ยมารับราชการทหาร ถือว่าเป็นภารกิจถือว่าเป็นความภาคภูมิใจไม่ว่าจะเป็นครอบครัวตัวเองและก็ประเทศชาติอย่างไรบ้างครับ
ก็คือ การเป็นทหารนะครับ
อืม
อย่างน้อยเนี่ยต้องมีความภาคภูมิใจในตัวเองและมีความภาคภูมิใจในประเทศชาติของเรา
อืม
และโดยเฉพาะในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่
ครับ
เป็นทหารเนี่ยต้องมีเขาเรียกว่าความมุ่งมั่นในการที่จะปฏิบัติหน้าที่
ครับ อืม
เพราะว่าการเป็นทหารเนี่ยต้องได้รับ การฝึกเนี่ย นะครับอย่างหนักเพราะนั้นจะมีความยากลำบากอย่างยิ่ง
อืม ครับ
และอาจจะ จะต้องเข้าปฏิบัติการรบเนี่ยเมื่อไหร่ก็ยังไม่ทราบ
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่ความพร้อมที่ต้องเสียสละเลือดเนื้อชีวิตเนี่ยมันต้องมีอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับครับ
นะครับซึ่งจุดเนี้ย
ครับ
นอกจากจะเป็นความภาคภูมิใจแล้วยังเป็นความ เป็นที่น่ายินดีด้วย
อืม
เพราะว่าเราจะได้ มีโอกาสส่วนหนึ่งที่จะดูแลประชาชนเนี่ย
ครับ
ให้ส่วนหลังเนี่ยมีความสงบสุข
ครับครับ
นะแล้วประเทศชาติเราก็จะได้อยู่
อยู่อย่าง สงบนะฮะ
สงบยั่งยืน
ครับผมนะครับนั่นคือมุมมองของท่านผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านครับแน่นอนนะทุกคนในโลกนี้มีความรักแน่นอนนะฮะทหารก็มีความรักนะฮะไม่ใช่แค่รักชาติรักสถาบันต่างๆรวมทั้งรักพี่น้องประชาชนในเรื่องของการใช้ชีวิตบางครั้งเนี่ยคนใกล้ตัวของเราเองนะก็บางที ก็น้อยเนื้อต่ำใจหรืออาจจะมีไม่เข้าใจบ้างในเรื่องเวลาอันนี้ก็มีส่วนเล็กๆนะท่านมีคำแนะนำอย่างไรบ้างฮะเชิญนะ
ผมว่า ครอบครัวทหารเนี่ยต้องเข้าใจอยู่แล้ว
ฮะฮะ
ว่าหน้าที่ของ ผู้นำครอบครัวเนี่ยมีหน้าที่ในการ
อืม
ปกป้องประเทศชาติ
ครับ
พร้อมที่จะเสียสละเลือดเนื้อชีวิตเพราะตัวนี้ต้องเข้าใจกันไม่ว่าประเทศไทยนะทุกชาติทุกศาสนาผมว่าอาชีพทหารเนี่ยเราต้องเสียสละ
อืม ครับ อืม อืม ครับนะฮะน่าสนใจฮะคุณผู้ชมครับไม่ใช่แค่ตัวท่านเองนะหรือตัวคนที่จะมาเป็นทหารเท่านั้นยังรวมไปถึงคนรักนะก็คือภรรยาและลูกต้องเข้าใจภารกิจของคุณพ่อของผู้นำครอบครัวด้วยใช่ไหมฮะนั่นหมายถึงว่าเป็นครอบครัว
ครับ
เสียสละทั้งครอบครัวนะเพราะว่าบางทีการใช้เวลาที่อยู่กับครอบครัวเนี่ยก็ต้องไปปฏิบัติภารกิจอย่างเร่งด่วนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อได้ว่าไม่ใช่แค่นายทหารเท่านั้นเนี่ยนะครับหรือทหาร ชั้นยศทุกชั้นยศแหละครับผมเชื่อว่าครอบครัวของทหารนั้นก็มีความเสียสละทุกคนหมดนะครับนั่นคือสิ่งที่ภาคภูมิใจท้ายสุดจริงๆครับความภาคภูมิใจและก็สิ่งที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนในวันนี้ครับว่า จากนี้ไปความสันติสุขความสงบร่มเย็นในสังคมนะครับจาก พี่น้องทหารนั้นจะช่วยเหลือปกปักรักษาอะไรบ้างเชิญครับ
ทหารนะครับท่านต้องมีความเชื่อมั่น
อืม
ว่าทหารเนี่ยสามารถที่จะปกป้องแผ่นดินไทยเนี่ยไว้กับพวกเราทุกคนได้มีความสุขตลอดไป
อืม ครับนะฮะขอบพระคุณมากครับท่านผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งของท่านเนี่ยนะครับนายกสมาคมสื่อสารมวลชนสัมพันธ์จักรชัยเพื่อความมั่นคงท่านพลโทสุริยฉัตร เผ่าบุญเสริมครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านมากครับที่กรุณาให้เวลามาพูดคุยกับเราครับเอาละครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยมุมมองของทหารที่มาสะท้อนภารกิจนะครับโดยเฉพาะภารกิจที่เกิด หลักอยู่แล้วนะครับคือการปกป้องอธิปไตยการรักษาไว้ซึ่งสถาบันต่างๆการเทิดทูนองค์สถาบันพระมหากษัตริย์รวมทั้งความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้เราได้สะท้อนแล้วครับว่า The Hero ของเราชั่วโมงนี้คงจะไม่พ้นฐานหารแล้วครับวันนี้ต้องจากลาไปพร้อมกันนะครับท่านครับและท่านนายพล พลโทสุริยฉัตร เผ่าบุญเสริมจากลาไปพร้อมกันวันนี้ครับวันนี้ลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ